สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของหลักกฎหมายเกี่ยวกับคำสั่งทางปกครองกันนะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ในการฟ้องกระทรวงการคลังและการเพิกถอนความเห็นของกระทรวงการคลังนะคะ ในการตรวจสำนวนความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งเรานะคะเป็นข้าราชการหรือพนักงานของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเราน่าจะพอคุ้นชินกับคำว่าความเห็นของกระทรวงการคลังนะคะ คดีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งที่ สองเก้าศูนย์ทับสองห้าห้าเก้า และคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ แปดสิบสองทับสองห้าหกศูนย์ ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ฟ้องคดีเพื่อขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของหน่วยงานของรัฐที่เรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามความเห็นของกระทรวงการคลัง โดยเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ฟ้องกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลาง ซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลังให้เข้ามาเป็นผู้ถูกฟ้องคดีอีกรายได้ ตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศสองห้าสี่สอง แต่ไม่สามารถฟ้องเพิกถอนความเห็นของกระทรวงการคลังได้ เนื่องจากความเห็นหรือหนังสือของกระทรวงการคลังที่แจ้งผลการพิจารณาความรับผิดทางละเมิดนั้น แม้จะมีผลผูกพันให้หน่วยงานของรัฐต้องมีคำสั่งตาม แต่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการพิจารณาทางปกครอง เพื่อออกคำสั่งทางปกครองเท่านั้น ยังไม่ถือเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ้าหน้าที่จึงไม่ใช่ผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายที่จะมีสิทธิ์ฟ้องเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนความเห็นหรือหนังสือของกระทรวงการคลังได้ หลักกฎหมายนะคะ หรือว่าบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ หนึ่ง เจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ภายใต้บังคับของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน อันเนื่องมาจากการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่นั้น นอกจากจะมีสิทธิ์ฟ้องหน่วยงานของรัฐผู้ออกคำสั่งแล้ว ยังมีสิทธิ์ฟ้องกระทรวงการคลัง หรือกรมบัญชีกลาง ซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลังได้ เนื่องจากความเห็นของกระทรวงการคลังเป็นสาเหตุสำคัญและเป็นสาเหตุโดยตรงที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายแก่เจ้าหน้าที่และก่อให้เกิดคำสั่งที่เรียกให้เจ้าหน้าที่รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน สอง แม้ความเห็นของกระทรวงการคลังตามข้อ สิบแปด วรรคหนึ่ง ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองห้าสามเก้า มีผลผูกพันให้หน่วยงานของรัฐต้องมีคำสั่งตาม แต่ความเห็นของกระทรวงการคลังเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการพิจารณาเพื่อออกคำสั่งทางปกครองเท่านั้น ยังไม่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวน ระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล อันจะเป็นคำสั่งทางปกครอง ตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ้าหน้าที่ผู้ตกอยู่ในบังคับของคำสั่งจึงไม่มีสิทธิฟ้องเพื่อขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาเพิกถอนความเห็นของกระทรวงการคลังได้ตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศสองห้าสี่สอง สิทธิในการฟ้องกระทรวงการคลังนะคะและการฟ้องเพิกถอนความเห็นของกระทรวงการคลังนะคะในการตรวจสำนวนความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ได้รับคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หากเจ้าหน้าที่ผู้รับคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายย่อมมีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเนื่องจากคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีสถานะเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดังนั้นก่อนฟ้องคดีต่อศาลผู้ฟ้องคดีจะต้องดำเนินการอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันก่อนฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ในการฟ้องคดีต่อศาลปกครองนอกจากผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์ที่จะฟ้องหน่วยงานของรัฐที่เป็นผู้ออกคำสั่งดังกล่าวแล้วมีประเด็นที่ต้องพิจารณาว่า หนึ่ง กระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลาง ซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้ถูกฟ้องคดีได้หรือไม่ สอง นอกจากผู้ฟ้องคดีจะฟ้องโดยมีคำขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษา หรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่ง ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ดังกล่าวแล้ว จะมีคำขอให้ศาลปกครอง เพิกถอนความเห็นของกระทรวงการคลังได้หรือไม่ ทั้งนี้เนื่องจากระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ข้อ สิบเจ็ด และข้อ สิบแปด กำหนดหลักเกณฑ์การปฏิบัติในเรื่องนี้ว่า เมื่อผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนความรับผิดทางละเมิด ได้รับผลการพิจารณาของคณะกรรมการแล้ว ให้ส่งสำนวนการสอบสวนข้อเท็จจริง ความรับผิดทางละเมิด ไปให้กระทรวงการคลังตรวจสอบ และเมื่อกระทรวงการคลังมีความเห็นเช่นใดแล้ว หน่วยงานของรัฐต้องมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง โดยหน่วยงานของรัฐไม่มีอำนาจมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น เว้นแต่หน่วยงานของรัฐที่เป็นราชการส่วนท้องถิ่น หรือรัฐวิสาหกิจ ให้วินิจฉัยสั่งการได้ตามที่เห็นว่าถูกต้อง ปัญหาประการแรกนะคะ คือเจ้าหน้าที่จะฟ้องกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลาง ซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลังเป็นผู้ถูกฟ้องคดีได้หรือไม่ ประเด็นปัญหานี้ที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ได้วินิจฉัยไว้ในคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ สองเก้าศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า เจ้าหน้าที่ผู้ที่ได้รับคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ซึ่งได้แก่ผู้ฟ้องคดีนะคะ มีสิทธิ์ฟ้องกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลาง ซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลังได้ ตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีเหตุผลสำคัญคือ วงเล็บหนึ่ง เมื่อกระทรวงการคลังมีความเห็นเช่นใดแล้ว หน่วยงานของรัฐต้องมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง ตามข้อ สิบแปด วรรคหนึ่ง ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยหน่วยงานของรัฐไม่มีอำนาจมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ความเห็นของกระทรวงการคลังจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดี และเป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากก่อให้เกิดคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอันเป็นวัตถุแห่งคดีที่ผู้ฟ้องคดีขอให้ศาลเพิกถอน ผู้ฟ้องคดีจึงมีสิทธิฟ้องกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลางซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลัง สอง หากกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลางมีความเห็นให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนไม่ได้เข้ามาต่อสู้คดีในกรณีที่หน่วยงานของรัฐเห็นว่าผู้ฟ้องคดีไม่ต้องรับผิด เมื่อศาลมีคำพิพากษายกฟ้องกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลางก็จะไม่มีสิทธิอุทธรณ์เพื่อยืนยันความเห็นของตนซึ่งอาจทำให้การตรวจสอบกรณีความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดให้กระทรวงการคลังมีส่วนสำคัญในการดูแลทรัพย์สินของรัฐไม่อาจใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพวงเล็บสามถ้าศาลมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องในส่วนที่ฟ้องกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลางหลังจากคดีถึงที่สุดแล้วหากกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลางมีสิทธิ์ขอพิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็จะเป็นภาระทำให้ต้องพิจารณาคดีนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งและทำให้คดีล่าช้าโดยไม่สมควร ปัญหาประการที่สองคือเจ้าหน้าที่จะฟ้องเพิกถอนความเห็นของกระทรวงการคลังได้หรือไม่ประเด็นปัญหานี้นะคะศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยไว้ในคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ แปดสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยคดีนี้ผู้ฟ้องคดีเป็นข้าราชการบำนาญได้รับคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามที่กระทรวงการคลังมีความเห็นจึงนำคดีมาฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนและเพิกถอนหนังสือแจ้งผลการพิจารณาความรับผิดทางละเมิดของกระทรวงการคลังศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าแม้หนังสือของกระทรวงการคลังที่แจ้งผลการพิจารณาความรับผิดทางละเมิดจะมีผลผูกพันให้หน่วยงานของรัฐต้องมีคำสั่งตามแต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการพิจารณาทางปกครองเพื่อออกคำสั่งทางปกครองเท่านั้นยังไม่เป็นผลในการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลอันจะถือได้ว่าเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผู้ฟ้องคดีจึงไม่ใช่ผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากหนังสือดังกล่าวที่จะมีสิทธิฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนหนังสือแจ้งผลการพิจารณาความรับผิดทางละเมิดของกระทรวงการคลังตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นทำนองเดียวกับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ ห้าหกแปด ถึง ห้าหกเก้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดดังกล่าว จึงเป็นการวางหลักว่าการฟ้องเพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์ที่จะฟ้องกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลาง ซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลังได้ เนื่องจากความเห็นของกระทรวงการคลังก่อให้เกิดคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้เงิน แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องขอให้ศาลปกครอง มีคำพิพากษาเพิกถอนความเห็นของกระทรวงการคลัง ตามข้อ สิบแปด ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องความเห็นของกระทรวงการคลังนะคะ เรามารับฟังกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการประเมิน มีมติให้แก้ผลงานหลายครั้ง เกินจำเป็นหรือไม่นะคะ ซึ่งเราก็ด้วย เป็นข้าราชการก็ต้องส่งผลงานใช่ไหมคะ เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพนะคะ แต่ถ้าส่งไปแล้วเกิดปัญหาข้อขัดข้องค่ะ กรรมการประเมินให้แก้ผลงานแก้แล้วแก้อีกแบบนี้นะคะ เกินจำเป็นหรือไม่อย่างไรมารับฟังกันค่ะ คดีนี้นะคะคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ เก้าแปดสอง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีสาระสำคัญว่า กรณีคณะกรรมการตรวจและประเมินผลงานทางวิชาการ มีมติให้ผู้ขอรับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ แก้ไขผลงานถึงสองครั้ง โดยแต่ละครั้งมีข้อสังเกตให้ปรับปรุงแก้ไขในประเด็นที่แตกต่างกัน และต่อมาได้มีมติไม่อนุมัติให้ผ่านการประเมิน และไม่อนุมัติให้ดำรงตำแหน่งตามที่เสนอ ซึ่งแม้การประเมินผลงานจะเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ และศาลไม่อาจก้าวล่วงดุลพินิจโดยแท้ในทางวิชาการได้ แต่ในขั้นตอนของการตรวจและประเมินผลงานดังกล่าว หากคณะกรรมการเห็นว่าต้องปรับปรุงแก้ไขผลงานในส่วนใด ก็ควรแจ้งให้ผู้ขอรับการประเมินทราบ ตั้งแต่ในการประชุมเพื่อประเมินผลงานครั้งที่หนึ่ง เพื่อให้สามารถดำเนินการตามข้อสังเกตได้ถูกต้อง การที่คณะกรรมการมีมติให้ปรับปรุงผลงานในการประชุมครั้งที่สอง ในเรื่องอื่นอีกที่แตกต่างจากเรื่องเดิม ทั้งที่ได้พิจารณาเรื่องนั้นแล้วถือเป็นการกระทำที่มีลักษณะเป็นการสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็น และโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย การที่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดมีมติไม่อนุมัติให้ผู้ขอรับการประเมิน เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ จึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หลักกฎหมายนะคะ แล้วก็บรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ คณะกรรมการซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ประเมินผลงานทางวิชาการ เพื่อเลื่อนระดับการดำรงตำแหน่ง หากได้ตรวจสอบและประเมินแล้วเห็นว่าผลงานทางวิชาการนั้นมีเนื้อหาส่วนใดหรือประเด็นใด ที่สมควรปรับปรุงแก้ไข ควรมีมติให้ปรับปรุงแก้ไขอย่างครบถ้วน ในประเด็นต่างๆในคราวเดียว และเมื่อมีการปรับปรุงแก้ไขตามข้อสังเกตนั้นแล้ว การตรวจสอบในครั้งถัดไป ก็จะต้องตรวจสอบในประเด็นตามที่ได้เคยให้คำแนะนำหรือให้ข้อสังเกตไว้ การที่คณะกรรมการมีมติให้ปรับปรุงแก้ไขหลายคราว ในประเด็นที่แตกต่างกันไปในแต่ละคราว ทั้งที่ได้เคยพิจารณาและตรวจสอบในประเด็นเรื่องนั้นมาแล้ว อาจถือเป็นการสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็น และเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งศาลปกครองไม่อาจก้าวล่วงไปตรวจสอบเนื้อหาสาระของผลงานทางวิชาการในการประเมินนั้นได้ เพราะถือเป็นดุลพินิจโดยแท้ของคณะกรรมการ แต่มีอำนาจตรวจสอบการใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการในขั้นตอนการตรวจและประเมินผลงานดังกล่าวได้ การประเมินผลงานเพื่อเลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น เป็นวิธีการหนึ่งในการบริหารงานบุคคลภาครัฐ ที่ส่วนราชการต่างๆได้นำมาใช้เพื่อคัดเลือกข้าราชการ ที่มีความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ที่เหมาะสมให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ซึ่งการมีมติให้ผลงานผ่านการประเมินหรือไม่ หรือสมควรให้ข้าราชการผู้ขอรับการประเมิน ปรับปรุงแก้ไขผลงานใหม่ให้สมบูรณ์อย่างไร ถือเป็นอำนาจหน้าที่และเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการประเมินที่หน่วยงานของรัฐได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ดังกล่าว แต่การใช้อำนาจจะต้องไม่เป็นไปตามอำเภอใจ ต้องอยู่ภายใต้หลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครอง ที่ศาลปกครองมีอำนาจตรวจสอบได้ ดังเช่น คดีปกครองที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้นะคะ คณะกรรมการประเมินผลงานทางวิชาการ ได้ตรวจประเมินผลงานทางวิชาการของผู้ขอรับการประเมิน และมีมติให้ผู้ขอรับการประเมินปรับปรุงแก้ไขผลงานทางวิชาการสองครั้ง โดยแต่ละครั้งมีข้อสังเกตให้ปรับปรุงแก้ไขผลงานในประเด็นที่แตกต่างกัน แต่ในที่สุดก็มีมติไม่ผ่านผลงานทางวิชาการของผู้ขอรับการประเมิน กรณีดังกล่าว มีปัญหาที่น่าสนใจคือ คณะกรรมการประเมินผลงานทางวิชาการ มีอำนาจกระทำได้หรือไม่เพียงใด และศาลปกครอง มีอำนาจตรวจสอบเนื้อหาสาระของผลงานทางวิชาการ แทนคณะกรรมการประเมินผลงานทางวิชาการหรือไม่ มูลเหตุของคดีนี้นะคะ เกิดจากผู้ฟ้องคดีได้ยื่นขอรับการประเมินผลงานทางวิชาการเพื่อเลื่อนวิทยฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด หรือ อกคศ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดเดิม ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง จึงแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจและประเมินรายงานผลการปฏิบัติ และผลงานทางวิชาการ ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม จำนวน เก้า คน โดยมีกรรมการจำนวน สาม คน เป็นผู้ตรวจผลงานทางวิชาการของผู้ฟ้องคดีหลังจากนั้น คณะกรรมการตรวจประเมินได้ประชุมพิจารณาผลงานทางวิชาการของผู้ฟ้องคดีครั้งที่หนึ่ง และมีมติไม่ให้ผ่านเกณฑ์ โดยผู้ตรวจผลงานทางวิชาการจำนวนสองคน มีความเห็นให้ผ่าน และอีกหนึ่งคนไม่ให้ผ่าน โดยให้ปรับปรุงแก้ไขผลงานทางวิชาการ ตามข้อสังเกตให้แล้วเสร็จภายในหกเดือน ผู้ฟ้องคดีนะคะ จึงได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขผลงานตามข้อสังเกตและเสนอผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม ตามเวลาที่กำหนด ต่อมา คณะกรรมการตรวจและประเมินได้ประชุมพิจารณาผลงานทางวิชาการของผู้ฟ้องคดีครั้งที่สอง และมีมติไม่ให้ผ่านเกณฑ์ โดยผู้ตรวจผลงานทางวิชาการจำนวนสองคน มีความเห็นให้ผ่าน และอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นคนเดิมไม่ให้ผ่าน โดยมีข้อสังเกตให้ปรับปรุงผลงานทางวิชาการเพิ่มเติม จากข้อสังเกตที่ได้ตรวจประเมินครั้งที่หนึ่ง และให้แล้วเสร็จภายในสามเดือน โดยศึกษาธิการจังหวัด ซึ่งได้แก่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเดิม และเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ในคดีนี้นะคะ ได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีปรับปรุงผลงาน เมื่อปรับปรุงผลงานตามข้อสังเกตแล้ว จึงได้เสนอคณะกรรมการตรวจประเมิน แต่ต่อมาคณะกรรมการได้มีมติไม่อนุมัติให้ผู้ฟ้องคดีผ่านการประเมินผลงาน และผู้ถูกฟ้องคดีที่สองไม่อนุมัติให้ผู้ฟ้องคดีเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการไม่อนุมัติให้ผู้ฟ้องคดีผ่านการประเมินและไม่อนุมัติให้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คดีนี้ผู้ฟ้องคดีมีคำขอหลายประการและศาลปกครองชั้นต้นไม่รับคำฟ้องที่ฟ้องผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและผู้ถูกฟ้องคดีที่สามและไม่รับคำขอหลายประการโดยศาลปกครองสูงสุดยืนตามคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นดังกล่าว ประเด็นที่ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยในคดีนี้คือมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ไม่อนุมัติให้ผู้ฟ้องคดีเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าแม้การประเมินผลงานเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามและศาลไม่อาจก้าวล่วงดุลพินิจโดยแท้ในทางวิชาการของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามได้แต่ในขั้นตอนของการตรวจและประเมินผลงานดังกล่าวหากผู้ถูกฟ้องคดีที่สามได้อ่านผลงานของผู้ฟ้องคดีแล้วเห็นว่าต้องปรับปรุงแก้ไขผลงานในส่วนใดควรแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีทราบตั้งแต่การแจ้งให้ปรับปรุงแก้ไขในครั้งที่หนึ่งเพื่อให้ผู้ฟ้องคดีสามารถดำเนินการตามคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามได้ถูกต้องซึ่งเมื่อผู้ฟ้องคดีได้ปรับปรุงแก้ไขและเสนอผลงานที่ปรับปรุงแก้ไขแล้วผู้ถูกฟ้องคดีที่สามก็ควรพิจารณาว่าผลงานที่เสนอดังกล่าวได้ปรับปรุงแก้ไขตามข้อสังเกตหรือไม่ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามมีมติให้ผู้ฟ้องคดีปรับปรุงงานทางวิชาการใหม่ในครั้งที่สองในเรื่องอื่นอีกที่แตกต่างจากเรื่องเดิมทั้งที่ได้พิจารณาเรื่องนั้นเสร็จแล้วจึงเป็นการกระทำที่มีลักษณะเป็นการสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็น การกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนำผลการประเมินของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามมาพิจารณาประกอบการวินิจฉัยมีมติไม่อนุมัติให้ผู้ฟ้องคดีเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยเช่นกัน พิพากษาให้เพิกถอนมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองในส่วนที่ไม่อนุมัติให้ผู้ฟ้องคดีเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษโดยให้มีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่มีมติโดยมีข้อสังเกตให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองดำเนินการประเมินผลงานทางวิชาการของผู้ฟ้องคดีใหม่ให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุดคดีนี้นะคะเป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ เก้าแปดสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งถือเป็นคดีที่มีบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการที่ดีให้กับคณะกรรมการประเมินผลงานทางวิชาการว่าจะต้องไม่กระทำการในลักษณะที่เป็นการสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็นแก่ผู้เสนอผลงานเพื่อขอรับการประเมินหากคณะกรรมการได้ตรวจสอบและประเมินผลงานทางวิชาการแล้วเห็นว่ามีเนื้อหาส่วนใดส่วนหนึ่งหรือประเด็นใดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ก็สมควรที่จะมีมติให้ปรับปรุงแก้ไขในประเด็นต่างๆ อย่างครบถ้วนในคราวเดียว และหากผู้ขอรับการประเมินได้ปรับปรุงแก้ไขตามข้อสังเกตนั้นแล้ว การตรวจสอบในครั้งถัดไป จะต้องตรวจสอบในประเด็นตามที่เคยได้ให้ข้อสังเกตไว้ นอกจากนี้ศาลปกครองสูงสุดยังได้วางหลักการสำคัญของการตรวจสอบการใช้อำนาจดุลพินิจของคณะกรรมการประเมินผลงานทางวิชาการว่าถือเป็นดุลพินิจโดยแท้ ในทางวิชาการศาลปกครองไม่อาจก้าวล่วงการใช้ดุลพินิจโดยเข้าไปตรวจสอบเนื้อหาสาระของผลงานทางวิชาการของผู้ขอรับการประเมิน ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ควรผ่านการประเมินผลงานหรือไม่แต่อย่างใด แต่มีอำนาจตรวจสอบการใช้ดุลพินิจว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และหากใช้อำนาจไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลปกครองจะเพิกถอนการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะ พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ